มวยคู่ที่ 6 ของรายการนะครับ นี่เป็น ฝ่ายแดงนี่เป็นเจ้าเพชรหนองโพ ส.สมควรครับพบกับฝ่ายน้ำเงินครับเพชรอานนท์ศิษย์ครูเจี๊ยบครับ เนี่ยยกที่ 1 เริ่มแล้ว กูสารภาพแล้วว่าหันนี่กูสารภาพแล้ว ตอนบักน้ำเงินแท่งจึกจุกกันนะคนราคาเสมอไปอ่ะ แล้วก็ในนี้ต้อแดงไง แต่ลุกย่อมไปแล้วที่แรก ก็ได้ออกเลย น้ำเงินมันแท่งได้กวนบักแดงที่นอน ได้ กูสารภาพแล้วที่แรก มึงก็เป็นแต่ท่านแล้วมันยอมแล้ว อันว่าเป็นการข้อมันยอมแล้วว่างั้นนะ หมดยกที่ 1ยกที่ 2ครับฝ่ายแดงเป็นเจ้า เพชรหนองโพ ส.สมควรฝ่ายน้ำเงินเป็นเพชรอานนท์ศิษย์ครูเจี๊ยบครับ รอกันแล้วมัน สินอนแล้วเพียวให้มวยมึง โอ้มวยบอกเพียว แหม นานคือกันคูหาเลยวันนี้ แหมเพียว วัดมวยขึ้นนอกกันนะเดี๋ยววันนี้ จบยกที่สองครับโอ้โหมวยวันนี้น็อกกันเป็นว่าเล่นเลย
ไม่ไหวแล้วครับผมต้อง
เป็นเจ้าเพชรอานนท์ศิษย์ครูเจี๊ยบครับ
ใช้ไปด้วย 5 ปี 5
ชนะน็อกเจ้า
ปี ครับ
เพชรหนองโพสอสมควรครับ
ปี
ยกที่สองครับ
ผู้ชนะยกที่หนึ่งเพชรอานนท์ศิษย์ครูเจี๊ยบชนะไปแบบเต็มคะแนนในยกที่สองครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้น็อกกันเป็นว่าเล่นเลยวันนี้ มวย6คู่น็อกกันไป 5 นี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะครับ
เป็นที่เป็นของ
เพชรอานนท์ศิษย์ครูเจี๊ยบ
เราชนะได้ดูผลงานครับคือวันนี้